ค่ะพศ
ต่อละ ก็ ปกติแล้ว เลขสูตรลุงสอกับ มันก็บ่มีเพิ่มเนาะ บ่มีเพิ่มก็อยู่ชุดเดิม แต่ว่ามาเน้นเน้นให้ฟังว่า มันมีตัวใดแน่เนาะ สำหรับเลขสูตรลุงสอกะ เลขเด่น มันมีเด่นสาม เด่นสามเด่นหก นะครับ เด่นสามเด่นหก แต่ว่าพอสอจัดให้วิ่งสาม ผู้มักหก ก็วิ่งหกก็ได้ เพราะว่า มันมาพ่อๆกัน แต่ว่าผู้เฮ็ด มักสามก็เลยวิ่งสาม แต่มันเด่นทั้งสองตัวครับ เด่นสามเด่นหกพอสอวิ่งสามนะครับ ผู้มักสามให้วิ่งสามมักหกให้วิ่งหกครับ
วิ่งตัวเดียวเลยพ่อสอ
วิ่งตัวเดียวคือสามครับ อันนี้ของพ่อสอเองนะครับ
สามนี่มาหลายปานใดครับพ่อ
คันสีบามันมาหลายบ่หลายก็กอดข้อกันมาเป็นฝูงครับ
โอ้
สาม มาคักอีหลี
สาม สามมาเป็นฝูง
มาเป็นฝูงเลยงวดนี้ เฮ็ดจังได้ก็ ก็มา
ต้องมีให้เห็น
ต้องมีให้เห็น อันนี้คิดว่าเนาะ
ครับ
สำหรับผู้เฮ็ดคือมั่นใจ สามนี่มาแท้ มาแท้แน่นอน ไม่บนก็ล่าง จริงๆแล้วสามกับหกเนี่ย ถ้าเว้าตามทางเสี้ยนก็คือสามหลักสิบหกหลักสิบ อันนี้คือทางเสี้ยนแต่ว่า มันไปหลักหน่วยก็ได้ คันตามสูตรมันสิมาหลักสิบทั้งสอง
ครับ
แต่ว่า กระจับก็อยู่หลักสิบคือกัน
แต่หลักหน่วยเด้
หลักหน่วยก็มาได้คือกัน แต่ว่ามันหน่อยมาหน่อยครับ คือหลักเกณฑ์มามาหลักหน่วยนี่หน่อย เอาสามตัวก่อนเนาะ
ครับ
จังว่ากันสองตัว สามตัวหางเดียวเม็ดเดียว หกสามเจ็ดตัวเดียวโคโล ตัดเหรียญน้ำ ในพี่น้องเขาตัดเหรียญน้ำ หกสามเจ็ดครับ
ชุดจองป้ายแดงบ่พ่อ
ครับชุดจ่องไปแดงคือหกสามเจ็ดครับ ชุดสองตัว เขียนตามรถพี่น้องสามตัวก็มี สามสี่ สามเจ็ด สามแปด สามสี่สามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ดสามสี่สามแปด
หมดซุโตเด้
หกสาม หกสี่หกแปด
สาม
ครับมีหกคู่หกหาง หกสามหกสี่หกแปด คิดว่า หกคู่นี่น่าจะมีให้เห็นครับ เผลอๆเขา บนล่างงวดนี้ เผลอๆมาบนล่าง ล่างสิมาตัวใดตีในความรู้สึกหกสี่เด้อพี่น้องคันบ่มาหกสี่ก็แม่นหกแปดอันนี้คือในความรู้สึกของผู้เฮ็ดเนาะส่วนบน บนน่าจะอยู่ที่หลักสามนี่น่าจะมาบนงวดนี่คิดว่าสามจะขึ้นบนถ้าขึ้นบนสามนี่อยู่หลักสิบแน่นอนเลยคันขึ้นบนสามอยู่หลักสิบแน่นอนอาจจะเป็นสามสี่สามเจ็ดหรือสามแปดนี่ถ้าขึ้นบนนะครับ
ครับ
ถ้าลงล่างนี่คิดว่าว่าเกินหกข้างล่างเนาะน่าจะเป็นหกสามหกสี่หกแปดอันนี้ตามสูตรน่าจะเป็นจังสั้นนะขันมางวดนี้อาจจะมาบนมาล่างอาจจะอยู่หลักสามนี่บนแน่นอนในในความรู้สึกคือตามสูตรมันจะเป็นจังสั้นพร้อมบนมาสามล่างมาหกให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งบางที่กาตัวเลขอาจจะไปพ้องกับได้หลายเส้นหลายอาจารย์ก็ต้องขอโทษนะขออภัยแต่ว่าพอสอปล่อยก่อนหมูตั้งแต่มือเลขออกแล้วล่ะ
ปล่อยต่องวดเลย
ครับปล่อยต่องวดเลย
เป็นสูตรเนาะค่ะของพ่อ
ครับเป็นเลขสูตรออกปุ๊บได้เลยนะครับถ้าผู้ใดมักนำเราตามนี่แหละคือ
ลงสอง
ถ้าอยากวิ่งสามก็แต่ว่าก็แนะนำให้วิ่งบนล่างไปนะวิ่งสามบนล่างที่เน้นๆก็คือสามเจ็ดขันมาคิดว่าน่าจะมาบนงวดนี้แต่ว่ามันก็เป็นไปได้เนาะมันมาบนมาล่างกับพี่น้องกับพิจารณาเอาครับเพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้พศก็เว้าไปตามสูตรนะครับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องบ่มีผู้ใดฮู้ดอกคือเว้าแจ้วๆอยู่นี่ก็สูตรมันเคยเป็นสูตรมันเคยพาไปหาเทียมันก็เข้าแม่นปานตาเห็น
ครับ
หาเรื่องเทียก็บ่มีจักตัวครับมันเป็นจั่งซี้แต่ว่างวดนี้มั่นใจคือมั่นใจคักอยู่งวดนี้หาเรื่องเทียก็อยากอยากว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นละงวดนี้คิดว่ามาบนล่างส่วนสิมาหรือบ่มาอันนี้เป็นเรื่องของตัวเลขนะครับให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องการลงทุนก็มีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ให้โปรดใช้วิจารณญาณครับเฮามักเฮาชอบ
ก็ยังตามเนาะครับอะ
จังเอา ครับ
พอที่ผ่านมาเป็นในพศเขาบ่
คัน งวดที่ผ่านมากะสองเก้าตรงๆครับ
ครับ
กะสองกับมาลักสิบ ก็ไปตามตามคาดหมายครับ
ครับ
งวดก่อนกระศูนย์กับมาหลักสิบก็ไปตามความคาดคาดหมายคือกัน งวดนี้ก็คิดว่าบ่น่าจะเกินความคาดหมาย
คาดหมายแต่ได้ครับงวดนี้
สามมาหลักสิบหกมาหลักสิบแต่ว่าความคาดหมายคือว่าสามมาบนหกหกมาล่างงวดนี้สามบนหกล่าง
มั่นใจ
ผู้เฮ็ดมั่นใจ
ครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์หกก็อยู่หลักสิบสามก็อยู่หลักสิบถ้ามานำกันก็เป็นหกสามเท่านั้นแหละเนาะ
อืมครับ
เป็นตัวอื่นไปบ่ได้เลย
เป็นตัวอื่นไปบ่ได้
ครับฐานมานำกันเด้
มีสุดท้าบ่ครับพศ
ครับก็บ่อยากท้าเนาะแต่ว่ามันออกอยู่แล้วนะก็เลยบ่อยากท้าเอา
ถ้าซ่อมเบิ่งมือมันสิออกรถ
ครับถ้าถ้าเฮโลดครับถ้า
แม่นบ่
เป็นตะได้เฮอยืนบ่ครับ
เฮโลด ได้เฮแน่นอน
ได้เฮแน่นอน
ซื้อแล้วนี่เฮ็ไว้ถาก่อนได้บ่ครับพศ
เฮไปถ่าก่อนก็ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวกินถ่า
ครับ
อืมสั่งก๋วยเตี๋ยวกินถ่ามันสิหิว
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวถ่ารอรุ่นรุ่นไปรุ่นมามันออกมาเฮาจังเฮ
ครับ ขอเบิ่งให้หน่อย
ได้เฮแน่นอนรางวัลนี่พี่น้อง
ครับขอเบิ่ง
มาแล้วพี่น้อง
เอาพร้อมเบิ่งตัวเลขแล้วบ่ครับ
นะครับพศ ครับ ยกเลยครับ
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอาเอาตรงกลางก่อนก็ได้เนาะ
เอาพี่น้อง
อ่าพี่น้องตัวเลขมาแล้วจ้า
อ่ะ
สูตรลุงสอ
เลขสูตรพ่อสอ
ครับเลขสูตรนะครับ
ตัววงกลมคือตัวเน้นตัวนัก
สอซองสอด
ตัวเน้นตัวนักก็คือสามเจ็ดนะครับ
ครับ
เม็ดเดียวตัวเน้นแต่ว่าถ้าสิให้เน้นร่องลงไปก็
บนหรือล่างพ่อ
มันเป็นได้นะทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าคาดว่าสามน่าจะมาบนหกน่าจะมาล่าง